สวัสดีค่ะทุกคนเคลลี่นะคะ วันนี้เคลลี่มาเที่ยวอทขค่ะ เป็นตลาดอาหารค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เคลลี่เคยมาค่ะ แต่มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าอทขเป็น one of the best food markets in the world ไปดูกัน So this is a durian. We don't have durians in England, but they're really popular here. I don't understand why. They smell so bad, but Thai people love them. ขอโทษค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
มะยงชิดครับ
มายองชิดค่ะ ก็เอานี่เท่าไหร่คะ
ปั่น ปั่นสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าโอเค เอาค่ะ ค่ะ ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่เคยกินด้วย
อร่อย
อร่อยแล้วหวานไหมคะ
หวานน้อย ๆ
อ๋อค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อุ๊ยอร่อยมาก ก็แคลลี่รออาหารอยู่แคลลี่สั่งกะเพรากะเพราหมูค่ะ น่าจะอร่อยแต่อาจจะเผ็ดนิดนึงแต่แค่นี้น่าจะโอเคเพราะว่ากินเผ็ดได้ กินกินทุกอย่างได้แต่ไม่ได้กินอาหารทะเลค่ะ ไม่ได้กินอาหารอาหารทะเลตั้งแต่เด็กเพราะว่าแคลลี่เจ็ดขวบแคลลี่ไปเที่ยวสเปน ก็ไปร้านอาหารก็ที่ร้านอาหารมี ภาษาไทยไม่รู้เป็น เป็นกล่องแก้วใส่ปลาค่ะเหมือน บานปลาแต่คิดว่าบานปลาไม่ถูกแต่เป็น เป็นกล่องแก้วใส่ใส่ปลาแต่นี่ใส่ กุ้งมังกรค่ะ ก็แคลลี่ไม่เคยเห็นก็แคลลี่คิดว่าโอ้ย ดีมากเหมือน เหมือนเซบาสเตียนจาก The Little Mermaid ก็แคลลี่ชอบแคลลี่มองก็แคลลี่อยากเล่นกับเอ่อกุ้งมังกร ก็พนักงานเสิร์ฟเข้าใจผิด ก็เขาบอกอ้าว เอาอันไหนค่ะเอาตัวไหนก็แคลลี่คิดว่าอ้าว คนนี้เป็นคนดีจริงๆจะให้แคลลี่เลี้ยง เอ่อกุ้งมังกร ก็จะเอากุ้งมังกรกลับบ้านเหมือนเซบาสเตียนโอ้ยแคลลี่เป็นแอเรียลแคลลี่ดีใจมาก ก็แคลลี่เลือกอันหนึ่งก็แคลลี่รอ ก็พนักงานเสิร์ฟ เอ่อ how do I say it in Thai?
ทำ คึก ตึกกุ้งมังกร เวลากุ้งมังกรมามาโตแคลลี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร ก็แคลลี่ร้องไห้แคลลี่รู้สึกว่าอุ้ยเป็น ขาตะกะขาตะกะขาตะกอน murderer ขา ขาตะกอนขาตะกอนใช่แคลลี่รู้สึกว่า <laughs> แคลลี่เป็นฆาตกรกุ้งมังกรตายแล้วเพราะว่าแคลลี่ลืมเออ แต่ตอนนี้แคลลี่กินอาหารทะเลไม่ได้ไม่ได้กินอาหารที่มีจ่าเพราะว่าแคลลี่รู้สึกว่าอุ้ยอาหารหม่องแคลลี่แคลลี่กินไม่ได้ เฮ้ยไม่ชอบ แต่กินกินหมูได้ ก็รออยู่แคลลี่ตื่นเต้น อุ้ย อาหารมาแล้ว น่ากินจัง So this meal, I'll hold it up so you can see. So this meal, it cost me sixty baht, which in England is about one pound thirty, one pound forty. And it's all been cooked fresh. It's gonna be delicious. I love Thailand. Okay, I'm gonna eat. Mm. It's so good, but อุ้ย เผ็ดมาก อร่อยแต่เผ็ด I feel like my mouth is on fire. Oh, but it's so good. เผ็ดมาก จะตาย But I can't stop eating it. It hurts, but I can't stop. อาหารเสร็จแล้ว อร่อยมากค่ะ So, so yummy. Everybody should come and eat it. เคลลี่ต้องขอโทษนะ วันนี้วิดีโอสั้นมาก เพราะว่าเคลลี่ต้อง <laughs> เอออายเคลลี่ต้องวิ่งกลับบ้าน เพราะว่าท้องเสีย
Oh no!
เคลลี่ชอบกินอาหารไทย แต่อาหารไทยไม่ชอบเคลลี่ เวลาเคลลี่กินอาหารเผ็ดเคลลี่ไม่สบาย เคลลี่ขอโทษนะ แล้วก็ <laughs> ถ้าทุกคนไม่ชอบเคลลี่เข้าใจ โอเค เคลลี่จะไปก่อน เคลลี่จะได้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ